สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเลยนะครับ คือเอ่อจะเลือกประกันสุขภาพกับประกันอุบัติเหตุยังไง ให้มันลงตัวกับเรามากที่สุด เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ จากหลายที่เลยทั้งบทความดีๆ จากกรุงศรี The Coach เอ เอ็กซ์ เอ Prudential แล้วก็มีเอ่อพวกเว็บเปรียบเทียบอย่าง Hey Goody GetGo ด้วย แล้วก็มุมมองจากผู้ใช้งานจริง ๆ ในพันทิปอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็จะมาช่วยกันดูมาสกัดประเด็นกัน ว่าจะตัดสินใจยังไงดี คำถามแรกเลยที่น่าจะฮิตมาก ๆ คือ สอง อย่างเนี้ยมันต่างกันยังไงครับ แล้วมันจำเป็นไหมที่เราต้องมีทั้งคู่เลย โดยเฉพาะเอ่อถ้าเรามีสวัสดิการอื่น ๆ อยู่แล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือหลักๆ เลยนะคะ ประกันสุขภาพเนี่ยเขาจะเน้นจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากการเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุก็ตาม มันก็จะครอบคลุมตั้งแต่หาหมอทั่วไปแบบ โอ พี ดี อะค่ะ ไปจนถึงกรณีนอนโรงพยาบาลหรือ ไอ พี ดี ส่วนประกันอุบัติเหตุหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า พี เอ อะค่ะ อันนี้จะโฟกัสไปที่ผลจากอุบัติเหตุเท่านั้นเลย อย่างเช่น บาดเจ็บ เสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือว่าทุพพลภาพจากอุบัติเหตุ ก็จะได้รับเป็นเอ่อเงินก้อน หรือค่าชดเชยตามวงเงินที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะ
อ๋อ คือสุขภาพจะกว้างกว่า ครอบคลุมทั้งป่วยและอุบัติเหตุ แต่ พี เอ จะเน้นที่ผลจากอุบัติเหตุโดยตรง
ใช่ค่ะ คือแม้ประกันสุขภาพบางแผนอาจจะมีคุ้มครองอุบัติเหตุอยู่บ้างนะคะ แต่ว่า พี เอ เนี่ยเขาจะให้ความคุ้มครองที่เจาะจงกว่า แล้วก็อาจจะมีวงเงินที่สูงกว่าสำหรับผลกระทบจากอุบัติเหตุตรงๆเลยอ้อแล้วก็ต่างจากประกันชีวิตด้วยนะคะ อันนั้นจะเน้นคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเป็นหลักเลย อาจจะมีเรื่องเอ่อการออมเงินหรือการลงทุนเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ งั้นเอ่อพอเราจะเลือกให้มันเหมาะกับเราจริง ๆ เนี่ย ควรจะเริ่มมองจากตรงไหนก่อนดีครับ เห็นในพันทิปหลายคนก็ยังแบบงง ๆ ว่าจะเริ่มยังไง
ค่ะ ต้องเริ่มจากการประเมินความต้องการของตัวเองก่อนเลยค่ะ อันดับแรกลองนึกภาพตามนะคะว่า โรงพยาบาลที่เราสะดวกไปใช้บริการเนี่ยปกติเป็นที่ไหน แล้วค่าห้องค่ารักษาพยาบาลคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อืม ครับครับ
จากนั้นก็มาสำรวจสวัสดิการที่เรามีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มจากที่ทำงาน หรือสิทธิภาครัฐอื่น ๆ อย่างประกันสังคม บัตรทองอะไรอย่างนี้ ต้องดูว่ามันครอบคลุมแค่ไหน วงเงินเพียงพอไหม มีข้อจำกัดอะไรบ้างหรือเปล่า
จุดสำคัญคือมันพอสำหรับเคสหนัก ๆ อย่างโรคร้ายแรงไหม หรือมันจะอยู่กับเราไปจนถึงหลังเกษียณหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะค่ารักษาโรคร้ายแรงบางทีมันสูงมากๆ หรือพอเกษียณไปสวัสดิการบริษัทก็อาจจะหมดไปแล้ว พอเราเห็นภาพรวมตรงนี้แล้ว เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าส่วนที่ยังขาดคืออะไร อาจจะขาดค่าห้อง ค่ารักษา ไอ พี ดี โอ พี ดี เพิ่ม หรือว่าอยากได้เงินก้อนสำรองไว้สำหรับโรคร้ายแรง
พอรู้ส่วนที่ขาดแล้วก็มาดูเรื่องสำคัญต่อมาคือเรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ค่ะ เรื่องเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายไหวคำแนะนำทั่วไปนะคะ ก็คือเบี้ยประกันสุขภาพรวมๆแล้ว ไม่ควรจะเกินสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อปีของเรา
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งปี
ค่ะ แต่ก็ต้องดูตามความจำเป็นของแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ย มันมักจะเพิ่มขึ้นตามอายุของเราด้วย
โอ้จริงด้วยครับ
ทีนี้ถ้าเรามีสวัสดิการอื่นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ การเลือกแผนประกันสุขภาพที่มี deductible หรือความรับผิดส่วนแรกเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ
Deductible นี่คือเราช่วยจ่ายส่วนแรกก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราช่วยจ่ายค่ารักษาไปก่อนนิดหน่อยตามจำนวนที่กำหนดไว้ แล้วบริษัทประกันถึงจะเริ่มจ่ายส่วนที่เหลือให้ ข้อดีคือมันจะช่วยให้ค่าเบี้ยประกันรายปีของเราถูกลงได้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ เหมาะกับคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว แต่อยากได้ความคุ้มครองเพิ่มในส่วนที่ขาดไป
เดี๋ยวล่ะคะ มีปัจจัยอะไรที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษไหมครับ เหมือนเคยเห็น เอ เอ็กซ์ เอ เขาจะเน้นเรื่องอาชีพด้วย
ใช่เลยค่ะสำหรับ พี เอ นะคะ ปัจจัยสำคัญก็จะมีเรื่องอายุ ซึ่งส่วนใหญ่ก็รับประกันตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงผู้สูงวัยเลย ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ดสิบ ปี แล้วแต่แผนประกัน
แล้วก็เรื่องอาชีพ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าความเสี่ยงของแต่ละอาชีพมันไม่เท่ากันค่ะ ทางคปภเขาจะมีการแบ่งชั้นอาชีพไว้คร่าวๆ สี่ ชั้น
สี่ ชั้นอาชีพ
ค่ะ ชั้นหนึ่งก็คือกลุ่มที่เสี่ยงน้อยสุด อย่างพนักงานออฟฟิศที่ทำงานในสำนักงานเป็นหลัก อันนี้เบี้ยก็จะถูกสุดค่ะ ส่วนชั้น สี่ ก็คือกลุ่มที่เสี่ยงสูงสุด เช่น คนงานก่อสร้าง วิศวกรที่ต้องออกภาคสนาม ช่างยนต์ นักแสดงผาดโผนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เบี้ยก็จะสูงขึ้นตามลำดับความเสี่ยง
แต่ถึงจะเป็นพนักงานออฟฟิศชั้นหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันอย่าง ตกบันไดที่ออฟฟิศ ลื่นล้มในห้องน้ำ หรืออุบัติเหตุตอนเดินทางมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
จริงครับ
ดังนั้นเรื่องทุนประกันก็สำคัญค่ะ ควรเลือกให้เหมาะสมกับความเสี่ยงและภาระค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะต้องเจอ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น และสุดท้ายที่ควรดูก็คือโรงพยาบาลในเครือข่ายค่ะ การเลือกบริษัทประกันที่มีโรงพยาบาลที่เราสะดวกใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายเยอะๆเนี่ย มันจะสะดวกมากเวลาเราต้องเคลม
สะดวกตรงที่ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือข่ายก็ยื่นบัตรแล้วรักษาได้เลย ไม่ต้องควักเงินก้อนโตจ่ายไปก่อน
แต่ก็มีคำถามต่อมานะครับว่า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ๆ เราอาจจะไม่ได้เลือกว่าจะเข้ารอพอไหน ขอแค่ใกล้ที่สุดไว้ก่อน ถ้าที่นั่นดันไม่ได้อยู่ในเครือข่าย แบบนี้จะเคลมได้ไหมครับ ต้องทำยังไง
เป็นไปได้เสมอเลยค่ะ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยความปลอดภัยต้องมากก่อนอยู่แล้ว แม้ว่าเราจะเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่อยู่นอกเครือข่าย เราก็ยังสามารถเคลมประกันได้นะคะ
อ๋อ ยังเคลมได้
ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนะคะ แล้วค่อยรวบรวมเอกสารสำคัญ อย่างใบเสร็จรับเงินตัวจริง กับใบรับรองแพทย์ มายื่นเรื่องเบิกกับบริษัทประกันในภายหลัง ซึ่งเดี๋ยวนี้หลาย ๆ บริษัทก็สะดวกขึ้นเยอะค่ะ สามารถยื่นเคลมผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของเขาได้เลย ไม่ต้องส่งเอกสารไปรษณีย์แล้ว
โอ้ดีเลยครับ งั้นมาถึงอีกเรื่องที่หลายคนน่าจะกังวลไม่น้อยคือ พวกเงื่อนไขจุกจิก หรือว่าข้อยกเว้นต่างๆ เนี่ยครับ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เวลาเลือกซื้อประกัน
มีค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย เรื่องแรกที่ต้องรู้เลยคือ โรคที่เป็นมาก่อน pre-existing conditions
โรคที่เป็นมาก่อน
ใช่ค่ะ หากเรามีโรคประจำตัวหรือเคยเจ็บป่วยด้วยโรคใด ๆ มาก่อนที่จะทำประกันนะคะ บริษัทประกันอาจจะไม่คุ้มครองโรคเหล่านั้น หรืออาจจะรับประกันแต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติม เช่น เพิ่มเบี้ย หรือไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนในช่วงแรก ๆ ค่ะ อันนี้ต้องแถลงตามความจริงนะคะ
ครับ ต้องแถลงสุขภาพตามจริง
อีกเรื่องคือระยะเวลารอคอย waiting period อันนี้จะมีในประกันสุขภาพค่ะ คือหลังจากทำประกันแล้วเนี่ยจะยังไม่คุ้มครองการเจ็บป่วยทันทีนะคะ ต้องรอไปก่อนระยะหนึ่ง อย่างเช่น โรคทั่วไปอาจจะรอประมาณ สามสิบ วัน ส่วนพวกกลุ่มโรคร้ายแรง หรือโรคที่ต้องใช้เวลาในการแสดงอาการ ก็อาจจะรอนานขึ้นเป็น เก้าสิบ หรือ ร้อยยี่สิบ วันค่ะ แล้วแต่เงื่อนไขกรมธรรม์
อ๋อ อันนี้เพื่อป้องกันคนรู้ตัวว่าจะป่วยแล้วรีบมาทำประกัน
ประมาณนั้นค่ะ แต่สำหรับอุบัติเหตุส่วนใหญ่แล้วจะคุ้มครองทันทีที่กรมธรรม์มีผลบังคับใช้นะคะ
ครับ แล้วเรื่องการต่อสัญญาประกันล่ะครับ มีโอกาสที่เขาจะไม่ต่อให้เราไหม ถ้าเราเคลมบ่อย
อืม เรื่องนี้ก็มีการปรับปรุงตามมาตรฐานใหม่หรือ New Health Standard ที่บังคับใช้แล้วค่ะ หลักๆ คือบริษัทประกันจะปฏิเสธการต่ออายุสัญญาประกันสุขภาพของเราไม่ได้นะคะ ยกเว้นในบางกรณีจริง ๆ เช่น ถ้าเราไม่แถลงความจริงเรื่องสุขภาพตอนสมัคร หรือมีการเรียกร้องค่าสินไหมแบบ มันดูแล้วไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์จริงๆอะค่ะ หรือกรณีเคลมค่าชดเชยรายวันรวมทุกบริษัทที่เรามีอยู่ มันเกินรายได้ที่แท้จริงของเรามากๆ
อ๋อครับ แต่ถ้าเป็นการเคลมสูงตามความจำเป็นทางการแพทย์จริง ๆ แต่ว่าเคลมบ่อยหรือเคลมเป็นจำนวนเงินสูงมากๆ ต่อเนื่องหลายปี บริษัทก็อาจจะขอปรับเบี้ยประกันในปีต่อไป หรืออาจจะเสนอให้เรามีส่วนร่วมจ่ายหรือ co-payment เพิ่มขึ้นได้ครับ
เข้าใจค่ะ แล้วข้อยกเว้นของประกันอุบัติเหตุหรือ พี เอ ล่ะคะ หลักๆ มีอะไรบ้างที่ไม่จ่าย
ส่วนใหญ่ พี เอ ก็จะมีข้อยกเว้นคล้ายๆ กันค่ะ เช่น อุบัติเหตุที่เกิดจากการที่เราทำร้ายตัวเอง หรือพยายามฆ่าตัวตาย หรือว่าเกิดขณะที่เราอยู่ภายใต้ฤทธิ์สุราหรือยาเสพติด หรือขณะทะเลาะวิวาท หรือเข้าร่วมการแข่งขันที่อันตรายมากๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ต้องดูรายละเอียดในกรมธรรม์แต่ละฉบับอีกทีนะครับ
ฟังดูมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะคะ และในทางปฏิบัติล่ะคะ ขั้นตอนการเคลมจริง ๆ มันวุ่นวายยุ่งยากไหม เห็นในพันทิปบางคนก็บอกง่ายนิดเดียว บางคนก็บ่นว่ายุ่งยากค่ะ การเคลมหรือการขอรับค่าสินไหมทดแทนเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าเราเตรียมเอกสารถูกต้อง ครบถ้วน แล้วก็ทำตามขั้นตอน มันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ถ้าเราเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายของบริษัทประกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอก โอ พี ดี หรือผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ส่วนใหญ่ก็แค่ยื่นบัตรประกันสุขภาพคู่กับบัตรประชาชนของเราให้กับทางโรงพยาบาลค่ะ
ยื่นบัตรอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ โรงพยาบาลเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ความคุ้มครองกับบริษัทประกันให้ เราก็เข้ารับการรักษาไปตามปกติ พอรักษาเสร็จอาจจะมีจ่ายส่วนเกินบ้าง ถ้าค่ารักษามันเกินวงเงินที่เรามี แล้วก็เซ็นเอกสารยืนยันการเคลมตอนกลับบ้านค่ะ
แล้วถ้าเป็นรอพอนอกเครือข่าย หรือเคลม พี เอ ที่เป็นเงินชดเชยต่าง
ก็อย่างที่คุยกันไปตอนต้นค่ะ คืออาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน หรือรวบรวมเอกสารสำคัญ เช่น ใบรับรองแพทย์ ใบเสร็จรับเงินตัวจริง มายื่นเรื่องเคลมกับบริษัทภายหลัง ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากอย่างที่บอก ยื่นผ่านแอป ผ่านเว็บได้ ส่วนกรณีเคลมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ก็จะต้องเป็นคนรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆ ค่ะ เช่น ใบมรณบัตร รายงานการชันสูตรพลิกศพถ้ามี สำเนาบันทึกประจำวันของตำรวจถ้ามีอุบัติเหตุ แล้วก็เอกสารแสดงตนของผู้เอาประกันที่เสียชีวิต และของผู้รับผลประโยชน์เอง เพื่อยื่นเรื่องให้กับบริษัทประกันค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ผมว่าหัวใจสำคัญของการเลือกประกันไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรืออุบัติเหตุเนี่ย คือต้องเริ่มจากความเข้าใจความต้องการของตัวเองจริง ๆ ก่อนเลย แล้วค่อยไปเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มครอง เปรียบเทียบเบี้ยประกันที่ต้องจ่าย และที่สำคัญมากๆมากเลย คือต้องอ่านเงื่อนไขกรมธรรม์ให้ละเอียด โดยเฉพาะพวกข้อยกเว้นต่างๆ กับเรื่องระยะเวลารอคอยที่เราคุยกันไป ต้องทำความเข้าใจให้ดีจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุเนี่ยต่างก็มีความสำคัญในตัวเองนะคะ การมีทั้งสองประเภทควบคู่กันไปจะช่วยเสริมสร้างความคุ้มครองให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องค่ารักษาพยาบาลเวลาเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ และยังช่วยเรื่องการได้รับเงินชดเชยก้อนหนึ่ง เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ มันเหมือนเป็นการสร้างเอ่อกรอบป้องกันทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นให้กับเราและครอบครัวค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า เมื่อสถานการณ์ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงาน การมีครอบครัว หรืออายุที่มากขึ้น แผนประกันต่างๆ ที่เราถือครองอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันยังพอดีกับความต้องการและความเสี่ยงณปัจจุบันของเราอยู่หรือเปล่า การหมั่นกลับมาทบทวนแผนประกันของเราเป็นระยะระยะ มันก็เหมือนกับการตรวจสุขภาพทางการเงินของเราอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ ไลน์ โอ เอ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ